สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมฟิลฟิล PARINYA กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้เรามีเรื่องเล่าข่าวอัปเดตเกม Blox Fruits กันมาอีกแล้วนะครับผมนะ เรื่องเล่านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอัปเดตที่ 20 ของเกม Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะ และเรื่องเล่าวันนี้นั่นก็คือเกม Blox Fruits จะมีการอัปเดตนะครับเกาะใหม่ครับทุกคนก็ไม่เชิงเกาะใหม่นะฮะแต่ว่าเป็นการปรับปรุงเกาะเก่าให้เป็นเกาะใหม่ครับทุกคน ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นเกาะไหนครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทายนะก็คือเป็นเกาะที่มีน้ำเว้ยแล้วผู้คนทุกคนนะครับที่อยู่เกาะนั้นอ่ะจะอยู่ในน้ำเว้ยทุกคนใบ้ซะขนาดนี้ใครไม่รู้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วครับนั่นก็คือเกาะเงือกนั่นเองนะครับผมนะและเกาะเงือกเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนใหม่แถมมีบอสใหม่มาด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคนก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันก่อนนะครับเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไปดูกันเลย ร้านสุ่มไก่ตันราคาดีราคาถูกร้านนี้เลยรีเจนแลเข้าไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และนี่คือเกาะใหม่นะครับผมนี่ Sharkman's Island นะครับทุกคนนี่เป็นเกาะเงือกครับทุกคนนี่เป็นการปรับปรุงใหม่ครับทุกคนนี่มีเข็มนะเป็นเหมือนน้ำแข็งมั้งทุกคนนะงอกออกมาจากน้ำพุครับตรงนี้ดูเท่เหมือนกันนะครับทุกคนทุกคนคิดว่าไงมันเท่หรือเปล่านะถ้าเท่ก็กดหนึ่งกันมาบอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบอสตัวใหม่กันเลยดีกว่า และนี่คือบอสตัวใหม่นะครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับตัวเก่านะครับผมมันก็เป็นตัวเดิมนั่นแหละครับทุกคนแต่ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนรูปร่าง skin ครับทุกคนนี่เป็นแบบนี้นะครับทุกคนชอบหรือเปล่าหรือว่าทุกคนชอบแบบเวอร์ชั่นเก่ามากกว่าผมว่าเวอร์ชั่นเก่ามันรู้สึกสวยกว่านะทุกคนนะแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ fan-made ที่เขาทำขึ้นมานะครับทุกคนนะอย่าเพิ่งเชื่อนะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะทุกคนมันเป็นแค่คลิป fan-made นะครับทุกคนนะแล้วทุกคนชอบกันหรือเปล่าสำหรับเกาะไอซ์แลนด์อันใหม่เนี่ยมันดูเท่มากผมว่ามันเท่ดีนะผมให้เลย1นะครับใครที่ชอบก็กด1มาเหมือนผมนะครับผมนะส่วนตัวบอสใหม่หรือว่าการปรับรูปร่างบอสของเกาะเงือกผมคิดว่าอันเก่าของ Blox Fruits มันดีอยู่แล้วนะทุกคนสำหรับอันที่ fan-made ทำออกมามันรู้สึกว่ามันจืดๆไปหน่อยนะทุกคนทุกคนคิดว่าไงถ้าทุกคนชอบไม่ชอบก็ฝากกด1มานะครับคือชอบถ้ากด2ก็คือไม่ชอบนะทุกคนนะโอเคและใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกัน